สวัสดีครับ รถไฟไทยวันนี้อยู่ที่หนึ่ง อาร์ บี หนึ่งห้าหกนะครับมาปรับ หัวเสานะครับจะเทหัวเสาละ นะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าหก สี่สิบสองต้นนะครับเสร็จหมดแล้ว ตอนนี้เรามาเจอวางคานพอดีนะครับเพื่อนๆนะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าหกอยู่ที่ จำปาหวายนะครับเพื่อนๆแยกจำปาหวาย นี่เราเห็นรถ เครนใหญ่ๆ นะครับก็มาจาก หนึ่งห้าหนึ่งนะครับที่พาไปดูเขาวางคานกันวันนั้น ครับวันนี้มาเจอที่หนึ่งห้าหกแล้ว นะครับเพราะว่าหนึ่งห้าหกเสาเสร็จหมดทุกต้นแล้วนะครับรอเสร็จหมดละ สี่สิบสองต้นนะครับ ก็เหลือหัวเสาอีกประมาณสี่ห้าต้น นะครับ เราก็มา เจอวางคานพอดี นะครับก็เตรียม ต้องเตรียมพื้นที่นะครับ เตรียมพื้นที่ให้รถเครนใหญ่ นะครับเพราะ คานจะมา ประมาณ แปดคันนะครับรถคานยาวๆแปดคัน นะครับก็ นี่แหละครับ อาร์ บี หนึ่ง ห้าหก จำปาหวาย อำเภอเมืองพะเยา เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้ว เริ่มวางคานแล้ว ครับก็ได้อัปเดต เย็นแล้วครับวันนี้ บ่ายสามโมง ครับ นี่ครับกำลัง ปรึกษาตัวเลขกัน นะครับนี่ก็ เบอร์ ยี่สิบแปดนะครับตอนนี้เราปรับอยู่เบอร์ยี่สิบเก้านะครับ เบอร์ยี่สิบเก้า สี่สิบสองต้นเสร็จมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็เหลือแต่เก็บงานหัวเสาบ้างปิ้นบ้างนะครับ วางคานก็ไล่ตั้งแต่เบอร์สี่สิบสองมานะครับเราไล่กันมา สี่สิบสองมาถึงเบอร์ สามสิบนี่แหละนะครับหัวปิ้นถึงเบอร์สามสิบเห็นไหมครับเพื่อนๆต่อจาก หัวเสาตอนนี้ไปก็นู่นแหละ นะครับหัวปิ้นเสร็จไปแล้ว นะครับสามสิบ สี่สิบสอง ก็ไล่กันมาแล้วนะครับ มาเจอวางคานพอดีนะครับ ก็เลย วันนี้งานเยอะนะครับเพื่อนๆวันนี้งาน เยอะมาก นี่แหละครับ เราจะวางกัน มาตั้งแต่เบอร์สี่สิบสองไล่มาจนถึง เบอร์สามสิบนะครับ หัวปิ้นเสร็จมาแล้วนะครับเพื่อนๆ นะครับ เริ่มแล้วครับเริ่มวางคานแล้ว อาร์ บี หนึ่งห้าหกนะครับวางคานแล้ว นะครับ นาก็ข้าวก็เกี่ยวหมดแล้วนะครับเพื่อนๆวิวไม่มีให้ชมแล้ว นะครับไม่มีวิวละ ครับ แล้วอยู่เขตจำปาหวายนะครับบ้านหวาย นะครับคนแถวนี้เขาเรียกบ้านหวายจำปาหวาย นะครับ เริ่มวางคานนะครับเริ่มวางคาน เริ่มวันนี้นะครับ นะครับก็ชมคลิปกันไปนะครับเพื่อนๆปั๊บ